สวัสดีครับ มาแล้วครับนี่ เห็นอย่างนี้ก็แสดงว่า ออกจากโปรแกรมควบคุมอาหารเรียบร้อยนะครับ นี่คือจริงๆแล้วเป็นอาหาร ระดับยอดนิยมตลอดกาลจานเด็ด ของผมโดยเฉพาะเลย อันนี้ก็ต้องให้รางวัลครับว่าเพิ่งเสร็จสรรพจากการ ตรวจสุขภาพ หลังจากที่หายไปนาน นะครับผมตรวจครั้งสุดท้ายนี่เดือนกุมภานะครับเมื่อวานนี้เพิ่งไปตรวจ สุขภาพล่าสุดนะครับ <coughs> ก็ต้องมีการให้รางวัลชีวิตนิดหน่อยนะครับ สีขาวที่เห็นนี่คือนี่ครับ นี่ผลิตภัณฑ์ของเด็กไทย นะครับ ขนมปัง สังเกตดีๆนะครับออกเสียงให้ถูกต้องขนมปังนมสดนะครับ และสีน้ำตาลนี่คือนี่ ขนมปังนมสดนะครับ เพิ่มมูลค่าด้วยการเพิ่ม ช็อกโกแลตที่กำลังนิยม ที่ทำจากถั่วนะตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดนะเป็นขนมปังนมสดนูเทลล่านะครับ รับทานกับอะไรนี่ฮะนี่กาแฟ หอมกรุ่นยามเช้านะฮะ สุดยอด นี่ครับ เปิดแล้วเห็นไส้นะฮะไส้นี่นะฮะไส้ นี่คือตัวนูเทลล่านะฮะ นูเทลล่านี่ ใจไม่ถึงห้ามทานนะครับนอกจากอร่อยแล้วอ้วนแน่นอน นะ นี่ครับ อร่อยอร่อยชิมเลยฮะชิมเลยชิมเลย ตัวนี้ผมว่าหลายๆท่านคงรู้จักแล้วล่ะขนมปังนมสดฮะ นะครับ ชิมครับ ก็ถือเป็น นวัตกรรมทางอาหารนะฮะ คิดค้น develop พัฒนา โดย คนไทยนะ จะเป็นคนไทยรุ่นใหม่ นะฮะประสบความสำเร็จแล้วครับกลุ่มนี้ นะฮะกลุ่ม After You นะครับ จบด้วยจิบกาแฟ ร้อนๆหอมกรุ่นนะฮะ โอ้โห เอาละครับผมขอไป บันเทิงแบบส่วนตัวต่อนะครับสำหรับเช้านี้ การไม่ตกนะครับทุกท่านสวัสดีครับ